คือต้องบอกว่างานวันนี้เป็นนิมิตหมายใหม่จริงๆเลยนะคะซึ่งสันนิบาตสหกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยสหกรณ์ได้เต็มที่จริงๆแล้วสันนิบาตสหกรณ์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการอบรมการให้ความรู้นะคะตอนนี้ได้เปลี่ยน บทบาทใหม่โดยการมาช่วยกระจายสินค้าให้กับเกษตรกรให้กับสหกรณ์ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของทางสันนิบาตสหกรณ์เนี่ยไม่ได้ด้อย กับกรมส่งเสริมสหกรณ์เลยถ้าเราทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีแล้วก็สันนิบาตสหกรณ์เดินไปด้วยกันนะจับมือกันไปผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็ต้องไม่พ้นเกษตรกรแน่นอนเลยนะคะอย่างการทำ QR code อย่างวันนี้ไปถึงเวียดนามแล้วก็เราไม่น่าเชื่อเลยนะว่า คำว่าสันนิบาตสหกรณ์เนี่ยอาจจะไม่มองไปไม่ถึงว่าสามารถกระจายสินค้าแล้วขายสินค้าได้ซึ่งมาวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายบทบาทนะฮะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยก็เป็นการช่วยกรมส่งเสริมสหกรณ์ในอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้มาแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยนะฮะแล้วก็ท่าน นายกสันนิบาตบอกว่า เมื่อวานนี้ขายสินค้าได้แสนกว่านะฮะการกระจายรายได้ในช่วงเวลานี้นะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหมื่นไม่ว่าจะเป็นแสนหรือว่าพันสองพันเนี่ยให้กับครอบครัวในเงินกับกระเป๋าเนี่ยจะเป็นความสุขมากเลยนะฮะให้กับเกษตรกรและให้กับครอบครัวในภาวะแบบนี้เป็นที่ทราบดีว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้ากระทรวงเกษตรช่วยได้เราพยายามจะทำให้เต็มที่และเราก็จะประสานมือกันทุกกรมเลยนะเพื่อจะเดินหน้าต่อไปเพื่อเกษตรกรค่ะ
โอเค